Okay, salt on my hands.
มาตกปลากันอยู่ที่บางแสนนะคะ มากับแฟนครั้งแรกเลยค่ะ ก็มีเบ็ดยังไม่ค่อยมีเบ็ดนะคะ มีหนึ่งอัน แล้วก็จะดูกันว่าวันนี้จะโชคดีกันหรือเปล่าว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ ดู เดี๋ยวตอนนี้ดูนะคะว่าได้ปลาอะไรหรือเปล่า
อย่าแน่แน่แน่ เฉยเฉย
ถ้าวันจันทร์ว่างก็
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวเบลอเลย เอาลงเล่นไม่ได้ กระเบนเอ้ยปลาอุ้ย ได้ตัวเบลอเลย ได้ทำไมอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เพิ่งมาไซส์สวยเลยนะเนี่ย
เออ
เพิ่งมาไซส์สวยเลยเนี่ย
ไซส์สวยเลยอุ้ย อุ้ย
นี่วันจันทร์
ไม่ใช่ออฟ ติดใจออฟอยู่มึงอะออฟตลอด
ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
จ้า
อันนี้ปลาอะไรอะคะ
จำไม่ได้ชื่อ
เขาเรียกปลาอะไร
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็มาดู พาแฟนมาตกปลานะคะ ก็บางคนก็เห็นว่าก็ได้ปลานะคะ ก็หวังว่าวันนี้จะ จับอะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศที่นี่กันสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนบ้านแหลมแท่นนะคะ จะเป็น ที่ตกปลานะคะ แล้วก็ตรงข้างหน้าจะมีที่ร้านเล็กๆแบบขายพวกอาหารทะเลด้วยค่ะ อันนี้เราก็ไปซื้อ กุ้งมาค่ะ เอาไว้ตกปลาขายถูกมาก อันนี้ขายขีดละ30ค่ะ อันนี้จะชื่อว่าสะพานราชนาวีนะคะ จะเป็นทางเยอะเดินแบบยาวมากค่ะ แล้วก็จะเป็นที่ที่ฮิตมากที่คนจะมาตกปลาเลยค่ะ ใครกลัวร้อนก็ที่นี่มีศาลาด้วยค่ะ ดูจากบรรยากาศก็ยิ่งเย็นก็คนจะยิ่งมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ร้อน แล้วก็ ตอนนี้ก็ เห็นหลายคนได้ปลากันแล้วค่ะ
ของที่
Kong.
กุ้ง 60 บาท
Cool. We put the salt on them.
วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อกุ้งกันค่ะ แล้วก็เอามาวางกับเกลือแบบนี้นะคะ จะได้กุ้งจะได้สดนานๆค่ะ อันนี้ซื้อมาขีดละ30ค่ะ ซื้อมา2ขีดก็60บาท
Take a little more salt. How much?
60 บาท
60 baht, $2.
Yeah.
That's cheap.
Can ซื้อ start from 30 บาท
Are these the smallest ones?
This is 200 gram. If 100 gram 30 บาท
That's good. There's a lot of shrimp.
Yeah, look like a lot shrimp.
Oh, leck. Small is better.
Yeah.
That's a big one. We'll try some shrimp next. Cool. You like kong?
สนุกไหม <laughs>
Put salt that lasts a long time.